อน
คุณให้มันหวานน่ะก็แค่ให้เขาเอานิ้วจุ่มก็หวานแล้วเฮ้ย
ต้องถามว่าพี่อ๋องชอบหวานหวานหรือเปล่าคะ
ว่าไงนะว่าไงนะ
ต้องถามว่าพี่อ๋องชอบหวานหวานหรือเปล่า
หมันไส้
คือความหวานผมก็มีเยอะแล้วนะครับ
เดือดร้อน อ่า
ครับครับ
ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้
ครับ
ค่ะ
มีมีถุงอ้วกไหมครับแถวนี้
อ่ะเขาปรึกษากันเพราะว่าเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะช่วยกันอะเนาะ
อ่ะทีมนึกอยู่กับทีมอร่อยเหาะนะครับ ถ้าเปิดร้านผมว่าตอนนี้น่าจะใกล้เจ๊งแล้วล่ะครับ กับเมนูนี้ล่อไป 15 นาทีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดูงงๆนิดนึง
นั่นหมู
ขอมะนาวครับ ระวังนิ้วระวังนิ้วพระเอกผมครับ ดูท่าบีบมะนาว นี่เป็นครั้งแรกออมนี่เป็นครั้งแรกที่คุณบีบมะนาว ออกสื่อปะเนี่ย
ครั้งแรกก็ได้ครับ
เก็บไว้นะครับ เก็บภาพนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผักก็ไม่กินนะฮะ
ดิฉันว่าท่าบีบของน้องอ๋อมไม่ผ่านนะคะ
พอแล้วค่ะเยอะไป เดี๋ยวต้องใส่อ่าเดี๋ยวให้ให้ทางนู้น
ไม่ผ่านนะ
ท่าบีบมะนาวของน้องไม่ผ่านเลยนะคะ
ไม่ผ่านเหรอคะ
แล้วต้องบีบยังไงครับอาจารย์
อืม นั่นน่ะสิพีเคน่าจะบีบเก่งกว่านะ
ถ้าพูดถึงมะนาวก็คงไม่เก่งกว่านะครับ
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนทะลึ่งนะฮะ
อ้าวตายแล้ว ฉันเหรอ
อะไร
เปล่าเลยฉันฉันไม่ได้คิดอะไรเลยยังไม่รู้เรื่องเลย
หมายความว่าอย่างนั้นเหรอไม่ได้คิดนะคะ
ครับครับกรรมการดูต่อครับ ดูต่อครับ
ค่ะค่ะค่ะ เอ่อวันนี้จะได้กินไหมคะ
ใส่กะทิยัง
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ผู้ช่วยลงมาเลยก็สองคนทำชามเดียวแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ครับอาจารย์ไม่ได้
ก็ดูสินะ
ปรึกษากันน่ะ
เพื่อความแฟร์นะฮะ
ใช่
ตอนนี้กำลังดูอยู่นะครับว่าของรางวัลอันยิ่งใหญ่สำหรับน้องทั้งสองคนที่อุตส่าห์ขึ้นมาบนเวทีนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
เป็นเสื้อยืดสองตัวเท่านั้นเองครับเท่านั้นเองครับ
ไม่
เหรอ
บอกก่อนนะคะ ว่าเสื้อยืดที่น้องจะได้เนี่ย ดิฉันขอยังไม่ทันเลย
จริงเหรอ
หายากมากไม่มีอีกแล้ว
พอแล้วค่ะหอมไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
เนี่ยเหรอ
ไม่มีอีกแล้วหมด
ผมมีสามตัวข้างหลังอะเอาป่ะ
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้น
แม่อยากจะลองชิมฝีมือของทั้งฝน แค่นั้นแหละครับ
เหรอคะ
อื
ใช้มือบีบอย่างนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ม ไม่รู้สิ ดูสินะ
ยังไงคะอาจารย์
สำหรับทุกคนที่เพิ่งมาถึงนะครับ ตอนนี้คุณมีคุณอ๋อมกับคุณฝนนะครับ กับอาจารย์แพทย์และลูกทีมกำลังทำ
ใส่กะทิ
ยำผักกูด
ไหนกล้องคะช่วยช่วยช่วยซูมไปที่ชามของคุณอ๋อมหน่อยได้ไหมคะ
อยากเห็น
ไอ้อ๋อมยกชามหน่อยได้ไหมลูก
ออมยกชามใส่กล้อง
ยกชามของอ๋อมหน่อยสิลูกว้ายน่ากลัวมาก
อาจารย์ครับ มันยังไม่เสร็จครับ
เหรอ
ออมทำอะไร
ของอร่อยต้องใจเย็นๆครับ
ออมทำอะไรอะ
พี่ว่าไม่มีแววอร่อยเลยอ่ะ
โอ้ยผมลืมมาถึงไหนแล้วเนี่ย
ลืมโทษอาจารย์
นี่อ๋อมมันไม่ยากแล้วก็อันนี้โยนไปนี่โยนไปเอาผักโยนเอาเออ
เอาไป
จบแล้ว
ยังไงยังไง ยังไงคะ
อ่ะพอ
เดี๋ยวก่อนถึงมืออาจารย์เนี่ยผมจะลองชิมให้ก่อนครับ
เฮ้ยใส่ใส่ผักใส่อะไรก่อนไหมอ่าต้องชิมนะอ่าอ่าชิมก่อนนะอ่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ มีแต่น้ำแค่นั้นน่ะเหรอ
ชิมน้ำก่อนครับ
โอ้ตาย
ขอใหม่
พีเคพีเคช่วยรับผิดชอบชีวิตพี่ด้วยนะ
เฮ้ยคุณแสดงละครเก่งมากว่ะ คุณเก่งหลายอย่างแต่ว่าการทำอาหารไม่ใช่หนึ่งในนั้นเลยครับ
เดี๋ยวผมให้ผู้กำกับผมลองชิมดูบ้างครับ
เฮ้ยมันใส่ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองชิมดู
อุ้ยโคตรแย่เลยครับ ขอไปครับ
น้องคะเป็นยังไงบ้างคะทำไมน้องยืนเงียบเลย
พี่ลองชิมดูได้ไหมเดี๋ยวผมขออีกคนหนึ่งฮะ
อา อาจารย์แพทย์ครับ อาจารย์แพทย์ถามก่อนว่ารักชีวิตตัวเองไหมครับ
พี่พี่จะเสี่ยงไหมคะเนี่ย
ไม่เสี่ยงครับ มันจริงๆแล้วเราเล่นเล่นละครกันครับจริงๆมัน
ครับครับอาจารย์แพทย์ต้องล้างลิ้นหลังจากนี้
รสชาติมัน ผมไม่รู้ผมใส่อะไรไปบ้าง
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตผ่านชามนี้ได้ไหมคะ
เขาขาดอะไรครับ อาจารย์แพทย์นอกจาก
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย
อาจารย์แพทย์ครับจานนี้นอกนอกจากฝีมือแล้วเขาขาดอะไรบ้างครับ
ไม่หรอกค่ะไม่เป็นไร
ทุกอย่าง
เดี๋ยวผม ผมขอโลกใหม่ได้ไหมฮะ
ไม่ต้องหรอก
จานนี้ผมเชื่อว่า
ไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้น้องน้องน้องอ๋อมทำเถอะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ทำเถอะ
ไม่อาจารย์มันกินไม่ได้เลยครับ
ไม่กิน
มันเป็นยังไง
พี่พีเคครับ
เอาช้อนมาคันหนึ่งซิมานี่
นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยมา
เอาช้อนมาอ๋อมมานี่มาพี่บอกให้
อ๋อ อ๋อมามามาไม่ได้ไม่ได้
มาเดี๋ยวพี่
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่แก้ให้มานี่
ให้อาจารย์
โอ้ยอยาไปบ้าติดไฟช้อนพี่เค
นี่พี่
โอ้ยบ้านี่ไม่เรียกชิมแล้ว
อาจารย์ ผมว่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับ ที่เจอรสชาติแบบนี้
ทำไมอาจารย์หน้านิ่งอย่างนั้นล่ะคะ?